นี่คือการกลับมาเกิดใหม่เพื่อคลี่คลายปมการตายในชาติภพก่อนจริงหรือไม่
ใครตายลูกตรงนี้ ปุ้ง
เจ็บไหมตรงเนี้ย เจ็บไหม
มึงเจ็บไหมมึงลมมัน
การสูญเสียลูกชายคนโตของบ้านจากเงื่อนงำการฆาตกรรมได้สร้างความเศร้าสลดใจให้กับครอบครัวบุญคุ้มครองที่สุดในชีวิตนะครับ เมื่อหมดหนทางในการนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีและหวาดกลัวผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น
ถ้าฆ่าตัวเองนะ
มันไม่ฆ่าตัวเอง
มันจะต้องปืนอยู่ตำนี้ใช่ไหมล่ะ
พวกคนที่
ปืนอยู่โน่นอยู่ในคลองโน่นรถล้มเลือดเต็มเราไม่ให้การตำรวจอะไรเยอะเห็นว่าลูกเราตายแล้วถ้าเราอยู่มันจะอันตรายไงเราก็ไม่กล้า
หากความตายคือการพลัดพรากการระลึกชาติย่อมหมายถึงการกลับมาเกิดเพื่อได้พบกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ทฤษฎีเรื่องนี้อาจจะไม่ถูกต้องเสมอไปนะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมยังไม่ปักใจเชื่อ เรื่องต่อไปนี้
ชี้ให้หน่อยว่าใครบีทไหนบีทบีทอยู่ไหน ชี้ใหม่ดิ อุ้ย รู้ด้วย
บริเวณนี้คือจุดเกิดเหตุที่มีผู้พบศพน้องบลีสเมื่อ2 ปีก่อนครับแม้ตำรวจจะลงความเห็นว่าเป็นการฆ่าตัวตาย แต่ครอบครัวของน้องบลีส ก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่ออย่างนั้น
ถ้าฆ่าตัวเองนะ
มันไม่ฆ่าตัวเอง
มันจะต้องปืนอยู่ตำนี้ใช่ไหมล่ะ
พวกคนที่
ปืนอยู่โน่นอยู่ในคลองโน่นรถล้มเลือดเต็มไม่รู้เป็นไรอะไร ถ้าฆ่าตัวเองนะ
มันไม่ฆ่าตัวเอง
มันจะต้องปืนอยู่ตำนี้ใช่ไหมล่ะ
พวกคนที่
ปืนอยู่โน่นอยู่ในคลองโน่นรถล้มเลือดเต็มไม่รู้เป็นไรอะไร
สาเหตุการเสียชีวิตของลูกชายยังติดค้างอยู่ในใจของผู้เป็นแม่ที่นับวันจะทวงถามความยุติธรรมให้กับลูกแต่ไร้ซึ่งหนทาง เด็กน้อยคนสุดท้องที่ถือกำเนิดมาพร้อมความทรงจำคล้ายลูกคนแรกจึงเป็นเสมือนความหวังที่จะพาไปพบคำตอบของเรื่องนี้
ตายเหยียดขาหัวอยู่ตรงนี้นอนหัวพาดนี่แล้วก็ตีนเหยียดไปโน่นสุดโน่นละตีนนะ
คงจะดีนะครับถ้าหากคนเราเลือกเกิดได้ และจะดีขนาดไหนถ้าเราสามารถเลือกกลับมาเกิดได้ในครอบครัวเดิม เกิดเป็นลูกของพ่อแม่คนเดิม และเกิดเป็นน้องของพี่น้องคนเดิม หรืออาจจะเป็นเพราะการกลับมาเกิดใหม่ในครั้งนี้ กลับมาเพื่อคลี่คลายปมปริศนา ที่ทิ้งไว้พร้อมกับการเสียชีวิต ในอดีตชาติ
ใครตายลูกตรงนี้ ปุ้ง
เจ็บไหมตรงเนี้ย เจ็บไหม
มึงเจ็บไหมมึงรอมัน
นี่คือร่องรอยกระสุนปืนที่ทิ้งเอาไว้จากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ส่วนนี้ ก็คือปลอกกระสุนปืนที่เราเก็บได้จากบริเวณนี้ครับ อะไรที่ทำให้คุณแม่คิดว่า น้องแบงค์เนี่ยคือพี่บีท
คือคำพูดกับปาน
ครับ
คำพูดกับปาน
มีปานตรงไหนครับ
มีปานที่ขา
ครับ
จ้ะปานที่ขา และที่พุงคนที่ตายไปแล้วว่าเขาจะนั่นไงเขาจะเคยรถล้ม และแฮนด์มันกระแทกเป็นแผล แล้วก็มีตรงนี้
แล้วตอนน้องแบงค์เขาเกิดมานี่เราก็รู้เลยหรือเปล่าครับ
ก็ ยัง50-50ทีแรก จนว่าเขามาพูดได้ก็ เริ่มจะมั่นใจ
เริ่มจะมั่นใจขึ้นเรื่อยๆอะไรเขาพูดว่าอะไรเราถึงมั่นใจ
เขาบอกเขาชื่อบีทอะไรอย่างเงี้ย
เขาพูดออกมาเลยเหรอครับ
เขาตัวเขาเองชื่อบีท
โดยที่เราได้บอกเขาก่อนไหมครับว่าเคยมีพี่ชื่อบีท
ไม่เคย ไม่เคยพูดไม่เคยเลย
นางลูกส้มยืนยันว่าปานของน้องแบงค์ที่ปรากฏให้เห็นทั้ง3จุดนี้ ตรงกับน้องบรีสลูกที่เสียชีวิตไปแล้วและคำพูดของน้องแบงค์ก็ยิ่งตอกย้ำให้เธอเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดของลูกชายตัวเองมากขึ้น
ชี้ให้หน่อยว่าใครบีทไหนบีทบีทอยู่ไหน
เดี๋ยวเรามีเสื้อมา4ตัวนะครับบางตัวเป็นของทีมงานแล้วก็บางตัวเป็นของพี่บลีซเดี๋ยวจะให้น้องแบงค์ลองเลือกดูว่าเขาจะจำได้ไหมและเขาอยากจะเลือกตัวไหนนะครับ มาแบงค์
เร็วๆดู
ชอบตัวไหนชอบเสื้อตัวไหนชอบเสื้อตัวไหน
เดี๋ยวลุงหลอนไหนเสื้อลูกไหนเสื้อดูเสื้อที่ เนี่ยเสื้อนี่ลูกตัวไหนลูกของเราอยู่ไหนวะ
อันนี้ไม่เอาเหรอ อันนั้นของเราไหม ใช่ไหม
ไหนเสื้อหนูลูก
เอาไหม
ไหนเสื้อหนูลูก อ้าว
เอาแล้วเหรอเอาตัวนี้เหรอ
อ้าวเจอแล้วอ้าว
เห็นว่าคุณแม่ก็ไม่ได้อยากให้เรื่องของพี่บลีซเนี่ยแพร่กระจายออกไปเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
จ้ะ
แล้วคุณแม่เลี้ยงน้องแบงค์มาเนี่ยก็พยายามจะให้เขาลืมอดีตชาติของเขาหรือเปล่า
ก็ ไม่อยากนะอยากให้เขาระลึกชาติมาพูดมาอะไรอย่างเงี้ยมาบอกว่าคนโน้นทำคนนี้ทำแต่ก็ กลัวนะกลัวฝ่ายตรงข้ามเหมือนกัน กลัวฝ่ายตรงข้ามเขาจะมาคิดอะไรอย่างเงี้ยคิดมาแก้แค้นมาทำร้ายมาปิดปากอะไรอย่างเงี้ยก็กลัวเหมือนกันถึงไม่อยากแบบไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไรมากไปกว่านี้อะไรเงี้ย
ครับ มา แต่ก็อยากให้เขา
อยากให้พูด ให้พูดอะไรออกมาบ้างอะไรให้เรารู้แบบ ให้รู้รายละเอียดสักเล็กน้อยก็ยังดีอยู่งั้นนะ
ครับ
ให้พูดว่าเขา ตายยังไงถูกเขาทำร้ายยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แม้ว่าการเดินทางหาคำตอบเรื่องคนระลึกชาติในวันนี้อาจจะยังให้ความกระจ่างได้ไม่มากนักนะครับแต่อย่างน้อยก็ทำให้เกิดความเห็นความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายหรือชาติหน้านั้นยังมีอยู่จริง สืบ 1000 เรื่องหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกคนในที่นี้ จะเริ่มวางจุดมุ่งหมายในชีวิตอย่างถูกต้องไม่หลงผิดหลงทางและใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับ แม้ว่าการกระทำบางสิ่ง จะยังไม่เห็นผล ในชาตินี้ก็ตามครับ
ท่านผู้ชมครับหลากหลายเรื่องราวหลากหลายแง่มุมของคนระลึกชาติที่สืบ 1000 เรื่องได้นำเสนอในวันนี้ทั้งในแง่ของพุทธศาสนาและในเรื่องของวิทยาศาสตร์แต่ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าถ้าหากว่าเราทำชีวิตนี้ชาตินี้ของเราให้ดี และมีความสุข เรื่องของอดีตชาติหรือว่าชาติหน้าก็อาจไม่ใช่เรื่องที่สำคัญอีกต่อไปนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือสืบ 1000 เรื่องนะครับสารคดีพันใหม่ที่จะมาพบกับท่านผู้ชมทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 5 โมงเย็นทางสาระแนชาแนลแห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
<laughs>